สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชามีเจริญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ศิลปะสมัยเชียงแสน วัดภูมินทร์ค่ะ วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2139 ค่ะ โดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์เจ้าผู้ครองเมืองน่าน ได้สร้างขึ้นมา 6 ปีเต็มเลยนะคะ เดิมชื่อวัดพรหมมินทร์ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าเจตบุตร ผู้สร้างวัดแต่ตอนหลังเนี่ยชื่อวัดได้เพี้ยนไปจากเดิมค่ะ เป็นวัดภูมินทร์ โดยจุดเด่นของวัดนี้นะคะ คือพระอุโบสถจตุรมุขค่ะ สถาปัตยกรรมอันโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่รวมเอาโบสถ์และวิหารเจดีย์ไว้ในอาคารเดียวกันค่ะ วัดภูมินทร์ได้รับการบูรณะสังขรณ์ครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2410 ค่ะ ในสมัยพระเจ้าอนันตวรฤทธิเดชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีจำนวนถึง 22 วัดนะคะ และวัดภูมินทร์เนี่ยก็ได้รับการบูรณะเป็นอันดับที่ 9 ใช้เวลาบูรณะราว 8 ปี ในปีพ.ศ. 2410 ถึงปีพ.ศ. 2418 ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนควรที่จะรู้เนี่ย คือวัดภูมินทร์เนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ในจังหวัดน่านเนี่ย เป็นวัดที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่านเลยนะคะ ใครไปจังหวัดน่านก็อย่าลืมแวะไปที่วัดภูมินทร์นะคะ แล้วมาเล่าให้ฟังบ้างนะว่าเป็นยังไง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ